สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้แอดจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่อง ชายาสุดรัก โดยจะอ่านเป็นบทที่ 7 นะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 7 ท่านอ๋องเสด็จไปตำหนักกลาง ข้ารับใช้ในตำหนักแต่ละคนย่อมยินดีจนแก้มปริเป็นธรรมดา ต่างพากันเริ่มลงมือเตรียมความพร้อม แทบอยากจะเก็บกวาดทั้งตำหนักใหม่เลยเสียด้วยซ้ำ ฉีจิงจี้กลับเป็นผู้ที่แลดูสงบนิ่งมากที่สุดในตำหนักใน เธอสยายผมที่เปียกชื้น ปล่อยให้จิงจั่นเช็ดผมให้ตนเอง อินหลิ่วทำมือ อวี้จ้านทำเท้า ส่วนมู่จิ่นเลือกชุดกับเครื่องประดับให้เธอ พระบาทของหวางเฟยงดงามเหลือเกินเพคะ อวี้จ้านชม เท้าของหวางเฟยขาวผ่อง นิ้วเท้ากลมกลึง บีบจับแล้วนุ่มเนียนนัก ครู่หนึ่งนางก็อุทานขึ้นมาอีกว่า ครั้งก่อนปั้นเซี่ยเต้นระบำต่างชนเผ่า ท่านอ๋องตรัสชมว่าข้อเท้าของนางงดงาม บ่าวเห็นว่านางนั้นด้อยกว่าหวางเฟยไกลลิบเลยเพคะ นางนับเป็นตัวอะไรได้ นำมาเปรียบกับหวางเฟยได้รึ มู่จิ่นเลือกหยิบปิ่นหยกแดงออกมาจากกล่อง ได้ยินคำพูดนี้ของอวี้จ้านก็หัวเราะเยาะ แค่คนชั้นต่ำผู้หนึ่ง ยังมีค่าพอให้เจ้าเอ่ยถึงอีกรึ อวี้จ้านเพิ่งคิดได้ว่าปั้นเซี่ยเดิมทีเป็นนางกำนัลข้างกายของหวางเฟย ต่อมาดึงดูดใจท่านอ๋องได้ ถึงได้กลายเป็นทงฝาง จึงรีบพูดขึ้นว่า พี่หญิงมู่จิ่น อย่าได้โกรธ ข้าแค่มองพระบาทงดงามของหวางเฟยจนสมองโง่งมไปแล้ว ได้ยินวาจาอ้อล้อปกป้องตนเองทั้งทางตรงทางอ้อมของนางกำนัลทั้งสอง ฉีจิงจี้ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ พวกเจ้าพูดเช่นนี้ ถ้าให้คนอื่นได้ยินเข้า คงนึกว่าหวางเฟยของพวกเจ้าเป็นนางเซียนสวรรค์ชั้นเก้า พวกเจ้าฟังกันได้ แต่ข้ารับไม่ไหวแล้ว ทำเสร็จแล้วก็พยุงข้าขึ้น ข้าคงทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้ว พูดจบประโยคนี้นางกำนัลสองสามคนก็หัวเราะออกมา ส่วนในใจโล่งอก ท่าทีของหวางเฟยแสดงท่าทีให้เห็นว่าไม่ได้เก็บเรื่องของปั้นเซี่ยไว้ในใจอีกต่อไป ฉีจิงจี้ชอบกระโปรงชายแขนเสื้อกว้างเป็นพิเศษ ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วก็เลือกกระโปรงชายแขนเสื้อกว้างสีแดงชุดหนึ่ง กระโปรงสีแดงสดดังเปลวเพลิง ขับผิวของเธอให้กระจ่างแวววาวดังหิมะ สั่งมู่จิ่นให้เกล้ามวยผมให้ตนเองตามแต่ใจแล้วจึงใช้ปิ่นหยกแดงปักตึงไว้ จากนั้นนั่งพิงเก้าอี้แล้วเริ่มพลิกอ่านเรื่องราวของวีรบุรุษสาวงามเล่มหนึ่ง มิใช่ว่าเธอสนใจเรื่องราวเหล่านี้ แต่กิจกรรมฆ่าเวลาในสมัยโบราณน้อยเกินไป เมื่อพลิกไปได้สองหน้าก็ไร้ความสนใจในการอ่านเรื่องชายาจกกับหญิงสาวสวยรวยขาวซึ่งอินเทรนด์ในสมัยโบราณอีกต่อไป เห็นสีของท้องฟ้ามืดลงแล้ว เธอก็ให้คนเตรียมสำรับอาหาร หวางเฟย ท่านอ๋องยังไม่เสด็จมา หากท่านอ๋องเสด็จมาแล้วยังไม่ได้เสวยแต่ท่านกลับเสวยแล้ว มู่จิ่นเอ่ยขึ้นอย่างกังวลถ้าทรงหิวแล้วมิสู้ให้ห้องเครื่องถวายพวกข้าวต้มก่อน จนกระทั่งเวลานี้แล้วท่านอ๋องไหนเลยจะเสด็จมาเสวยที่นี่ ฉีจิงจี้โบกมือเจ้าไปเตรียมตามที่ข้าสั่งก็พอ ข้าวต้มไร้รสชาติพวกนั้นอร่อยที่ไหนกัน เธอไม่ชอบกินของจำพวกน้ำแกงเหล่านั้น เฮ่อเหิงเดินเข้ามาในตำหนักกลางเห็นนางกำนัลยกถาดสำรับอาหารเปล่าออกมา โบกมือไล่นางกำนัลที่ทำความเคารพ ในใจของเฮ่อเหิงสับสนปนเปคล้ายเป็นความรู้สึกหดหู่ที่ว่าหวางเฟยไม่รอกินข้าวกับข้า ฐานะของข้าคงไม่สูงส่งพอ เมื่อเข้าไปในห้อง เฮ่อเหิงก็เห็นหวังเฟยที่นั่งอยู่ริมโต๊ะกลมกำลังล้างมือเตรียมกินข้าว ในสายตาแรกชุดกระโปรงแดงชายแขนเสื้อกว้างนั้นช่างดึงดูดสายตาทำให้เขาไม่อาจให้ความสนใจหวังเฟยตั้งแต่เข้ามาคราแรก แต่มองครานี้ยิ่งรู้สึกเกินคาดคิดแล้วหญิงสาวชุดแดงสดที่กำลังเช็ดมือขาวหยกด้วยท่าทีเกียจคร้านคือหวังเฟยของเขาแน่หรือ ท่านอ๋องเสด็จมาแล้ว ฉีจิงจี้วางผ้าเช็ดมือลง ยิ้มแล้วยื่น ยิ้มแล้วยืนขึ้น ทูลว่าเสวยหรือยังเพคะ ถ้ายังไม่ได้เสวยก็มารับอาหารด้วยกันเถอะเพคะ ถึงแม้จะกินมาแล้ว แต่เฮ่อเหิงที่รู้สึกว่าตนเองยังกินได้อีกหน่อยก็นั่งลงตามคำชวน จับสายตามองที่ปอยผมซึ่งไหวน้อยๆข้างแก้มของฉีจิงจี้ จนกระทั่งฉีจิงจี้นำน้ำแกงปีกไก่ไข่มุกมาวางไว้ตรงหน้าเขาด้วยตนเองแล้ว ถึงเอ่ยปากพูดว่า หวางเฟยทำไมเวลานี้แล้วถึงเพิ่งรับประทานอาหาร ฉีจิงจี้ยกยิ้มมุมปาก เมื่อครู่ยังไม่ค่อยหิว จึงกินช้าสักหน่อยเพคะ เฮ่อเหิงพยักหน้า รู้สึกว่าหัวใจของตนเองชื้นฟูขึ้นมาบ้างแล้ว แม้หวางเฟยจะอธิบายเช่นนี้ แต่เขาคิดว่าหวางเฟยคงรอตนอยู่สักครู่ถึงเพิ่งกินข้าว ท่านอ๋องที่คิดว่าศักดิ์ศรีของตนเองถูกเติมเต็มยกน้ำแกงขึ้นมาจิบคำหนึ่ง พลันรู้สึกว่าที่แท้ตนเองก็กระหายถึงเพียงนี้ หลังกินข้าวเสร็จ ฉีจิงจี้ก็ล้างมือ ดื่มชากลั้วปากเช่นเคย จากนั้นเธอจึงพบว่าน้ำชาหอมกลั้วปากของวันนี้มีรสชาติเข้มข้นกว่าเดิมเล็กน้อย มองเฮ่อเหิงที่นั่งตรงข้ามตนคราหนึ่ง ถึงเข้าใจว่าจุดประสงค์ของจินจั่นที่ยืนโค้งกายอยู่ใกล้เธอคืออะไร รอจนของบนโต๊ะถูกเก็บไปหมดแล้ว เฮ่อเหิงกับฉีจิงจี้ก็ไปนั่งบนเก้าอี้มีพนักที่สบายมากกว่าเดิม พลางใช้ให้คนจุดเทียน นอกจากคืนวันแต่งงานแล้ว ข้าไม่เคยเห็นหวางเฟยสวมชุดสีแดงอีกเลย เฮ่อเหิงยิ้มมองฉีจิงจี้จากศีรษะจรดเท้า แต่สีนี้ก็เหมาะกับหวางเฟยมาก ฉีจิงจี้ยิ้มน้อยๆ เห็นพวกเขาของมู่จิ่นจุดเทียนในห้องด้านในแล้ว ก็ใช้มือเขี่ยปอยผมข้างแก้มเล่น ผู้คนต่างกล่าวว่าสตรีแต่งงามเพื่อคนที่นางรัก คิดว่าหม่อมฉันคงทำให้ท่านอ๋องทรงพอพระทัยแล้ว เฮ่อเหิงเลิกคิ้ว ยืนขึ้นแล้วเดินไปตรงหน้าฉีจิงจี้ค่อยๆจับปอยผมขึ้นมา แน่นอนว่าหวางเฟยทำให้ข้าพอใจ ช่วง2วันนี้หวางเฟยทำให้ข้าประหลาดใจมาก ฉีจิงจี้เชิดปลายคางยิ้มหวานให้เฮ่อเหิง ฮึฮึ ข้ารับใช้รอบด้านเห็นสถานการณ์เช่นนี้ หมิงเหอกับมู่จิ่นแลกเปลี่ยนสายตากัน ทั้งสองโบกมือ คนทั้งห้องก็ถอยออกมาในชั่วอึดใจเดียว หมิงเหอเอื้อมมือไปปิดประตูให้ดี เห็นนางกำนัลใหญ่ข้างกายหวางเฟยยังยืนอยู่ด้านข้าง เมื่อเดินมาไกลหลายก้าวเห็นนางยังตามมา ถึงพูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา อีกสักครู่พวกเราต้องสังเกตว่าเจ้านายยังทรงประสงค์สิ่งใดอีกหรือไม่นางกำนัลข้างกายของหวางเฟยล้วนใช้ชื่อดอกไม้ตั้งชื่อทั้งหมด เขาจำได้ว่าคนนี้คล้ายจะเป็นมู่จิ่นที่ทรงไว้พระทัยที่สุด มู่จิ่นพยักหน้าน้อยๆ ก่อนตอบเสียงค่อย หมิงเหอกงกงโปรดวางใจ ใครมิใช่คนที่เจ้านายให้ความสำคัญบ้าง ต้องรับใช้คนเช่นไรมิใช่หมิงเหอคนเดียวที่เข้าใจ หมิงเหอเห็นนางวาจาไม่มากก็ไม่เอ่ยปากอีก นึกถึงท่าทีของหวังเฟยในวันนี้ก็อดคิดไม่ได้ว่าหวังเฟยท่านนี้ยังมิได้ลงมือเท่านั้น พอลงมือก็ทำให้ผู้คนตกตะลึงงัน ทั้งที่เป็นชุดผ้าไหมแดงธรรมดาเท่านั้น ทำไมถึงมองแล้วมีกลิ่นอายที่บรรยายไม่ถูกได้ ลูบคางแรงๆหลายทีหมิงเหอยังยืนนิ่งอยู่อีกมุมหนึ่งจับสังเกตการเคลื่อนไหวในห้อง ด้วยเกรงว่าจะสังเกตไม่เห็นคำสั่งของเจ้านาย และทำให้ผู้อื่นช่วงชิงตำแหน่งที่ตนเองดำรงอยู่ทุกวันนี้ไป การประลองในห้องระหว่างเฮ่อเหิงและฉีจิงจี้ได้เคลื่อนไปยังบนเตียงแล้ว เวลานี้เสื้อผ้าของทั้งสองคนหลุดลุ่ย คนหนึ่งแข็งขันฮึกเหิม คนหนึ่งอ่อนหวานดังไหม เหลือเพียงก้าวสุดท้ายเท่านั้น หวังเฟย ช่างอร่อยลิ้น เฮ่อเหิงพ่นลมแผ่วเบาที่หลังใบหูของฉีจิงจี้ครั้งหนึ่ง น้ำเสียงติดแหบพร่า ปลายลิ้นลากผ่านลำคอเนียนนุ่ม พอใจที่ได้เห็นคนเบื้องล่างสั่นระริก ฉีจิงจี้พลิกมือโอบรอบคอของเฮ่อเหิง ใช้นิ้วมือลากผ่านหลังเท้าของเขาเบาๆ สีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ท่านอ๋องก็งามตาน่ากินเพคะ โอ๊ย ฝีมือการปลุกเร้าของผู้ชายคนนี้ช่างสูงส่งนัก เราจะทำให้หวังเฟยรู้ว่าใครกันแน่ที่งามตาน่ากิน เฮ่อเหิงที่ถูกหวังเฟยยั่วเย้าเสียจนเจริญอาหาร ดึงสิ่งปกปิดหน้าอกเพียงชิ้นเดียวของฉีจิงจี้ออก เห็นหน้าอกที่กระเพื่อมน้อยๆ รู้สึกเพียงว่าไฟในใจโหมแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แทบอยากจะกัดหน้าอกของสตรีผู้นี้สักคำ ผ่านรอยของตนเอง ฝากรอยของตนเองไว้บนผิวขาวเนียนนี้ คู่หนึ่งที่ไม่รู้ว่าใครจุดไฟของใคร ริมฝีปากของทั้งสองประกบเกาะเกี่ยวกัน ไฟนั้นจะเช่นไรก็ยับยั้งไม่อยู่อีกแล้ว ไฟร้อนแรงพลันลุกลามคุกรุ่น ผ้าห่มแดงพลิกเป็นระลอกคลื่น ลมฤดูใบไม้ผลิโชยพัดอีกครั้งและอีกครั้ง สุขสมถึงขีดสุด เฮ่อเหิงรู้สึกสบอารมณ์อย่างไม่เคยได้รับ จนกระทั่งปลดปล่อยครั้งสุดท้ายแล้วเขาโอบกอดร่างหอมนุ่มนิ่มของหญิงสาวเข้ามาในอ้อมกอดไว้ในอก ใช้น้ำเสียงแหบพร่าพูดยิ้มๆ หวางเฟยช่างเป็นอัญมณีล้ำค่าของข้าเสียจริง แม้จะบอกกันว่าน้ำคำของผู้ชายหลังจากสุกสมแล้วเชื่อไม่ได้ แต่ก็ไม่อาจส่งผลกระทบต่ออารมณ์ดีหลังกินอิ่มของฉีจิงจี้ได้ เธอปล่อยให้บุรุษที่นับว่าชั้นเลิศโอบกอดตัวเองก่อนจะอ้าปากหาว เห็นหญิงสาวในอ้อมอกง่วงนอน เฮ่อเหิงก็ส่งเสียงดังกว่าเดิม เรียกคนเข้ามา เตรียมน้ำ หมิงเหอที่รออยู่ด้านนอกโบกมือให้คนยกถังอาบน้ำใส่น้ำร้อนเข้าห้องไป ก้มหน้าลงนับเวลาเงียบๆ นี่ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยามแล้ว เห็นทีท่านอ๋องกับหวางเฟยจะทรงรักใคร่ลึกซึ้งกันดังไฟโหม อาบน้ำเสร็จอย่างเกียจคร้าน ฉีจิงจี้ก็ไม่สวมเสื้อผ้า เพียงห่มผ้าโปร่งชั้นหนึ่งแล้วเดินตามไปยังเตียงนอน เฮ่อเหิงเห็นเท้าหยกเปลือยเปล่านั้น ทั้งยังเรียวขาต้นแขนขาวผ่อง แววตาก็แปรเปลี่ยน ก้มตัวลงแล้วอุ้มคนไปโยนไว้บนเตียง จากนั้นใช้ผ้าห่มคลุมตัวไว้ให้เรียบร้อย แล้วจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า นี่หวางเฟยกำลังยั่วเรารึ ฉีจิงจี้ส่งเสียงหัวเราะ <laughs> ดึงมือข้างหนึ่งออกจากผ้าห่ม กระดิกนิ้วชี้พร้อมพูดว่า นี่ต่างหากถึงเรียกว่ายั่วท่านอ๋องเพคะ เห็นท่าทีหยอกหมาล้อแมวของนางแล้ว เฮ่อเหิงก็อดกลั้นไว้ไม่อยู่อีกต่อไป ตวัดผ้าห่มออกแล้วกดตัวคนไว้เบื้องล่างของตน หมิงเหอได้ยินการเคลื่อนไหวภายในห้องก็รั้งข้ารับใช้ที่จะเข้าไปยกถังน้ำไว้ก่อนจะมองไปทางดวงจันทร์บนขอบฟ้า ฤดูใบไม้ผลิไม่ได้ผ่านพ้นไปแล้วหรอกรึ เช้าวันถัดมา ท่านอ๋องเสด็จออกจากห้องไปด้วยสีพระพักตร์แช่มชื่น ส่วนข้ารับใช้ที่รอปรนนิบัติหวางเฟยด้านนอกยังยืนอยู่ที่เดิม ได้ยินท่านอ๋องทรงรับสั่งไม่ให้ข้ารับใช้ไปรบกวนหวางเฟยซึ่งพักผ่อนแล้ว หมิงเหอที่ตามเสด็จท่านอ๋องก็อดลอบอุทานชื่นชมไม่ได้ ไม่เสียทีที่เป็นหวางเฟย มิทันไรก็ช่วงชิงพระทัยท่านอ๋องกลับมาได้แล้ว ภายในห้อง ฉีจิงจี้นอนต่ออีกครึ่งชั่วยาม ถึงเรียกคนรับใช้ภายในห้อง พวกมู่จิ่นและอิ๋นหลิ่ว ที่รออยู่นานแล้วก็นำนางกำนัลทั้งหลายเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆ หวางเฟย มู่จิ่นเห็นรอยประทับบนไหปลาร้าของหวางเฟยแล้ว ก็เบนสายตาไปเล็กน้อยแล้วรีบรับใช้สวมเสื้อผ้าชั้นใน ก่อนจะเลือกกระโปรงลายนกบินล้อมบุปผาชายลากพื้นให้ฉีจิงจี้สวมใส่ รอจนฉีจิงจี้ล้างหน้าเสร็จแล้วนั่งลงแต่งหน้ากระจก มู่จิ่นถึงเอ่ยปากว่า หวางเฟยวันนี้ยามท่านอ๋องเสด็จกลับ สีพระพักตร์ดีมากเพคะ ฉีจิงจี้ส่งปิ่นระย้าข้างมวยผมที่เลือกแล้วให้นาง พยายามบังคับแก้มตนเองให้มีรอยแดงระเรื่อของความเขินอายอยู่สองส่วน พูดเลอะเทอะอะไรน่ะ ยังไม่ไปดูอีกว่าห้องเครื่องทรงส่งสำรับมาหรือยัง มู่จิ่นเห็นหวางเฟยเขินอายก็ได้แต่ยิ้มแล้วพูดว่า ได้ ได้ บ่าวจะไปดูเดี๋ยวนี้เพคะ จินจั่น อวี้จ้าน อยู่รับใช้ให้ดี ข้ากับอิ๋นหลิ่วจะไปดูสักหน่อย อวี้จ้านเป็นคนที่เกล้าผมได้สวยที่สุดในหมู่นางกำนัล ดังนั้นนางจึงรับใช้เกล้ามวยผมให้หวางเฟยอยู่มากครั้ง รอจนออกจากห้องแล้ว มู่จิ่นกับอิ๋นหลิ่วถึงเผยสีหน้ายินดี คราวนี้ในที่สุดหวางเฟยก็ค่อยๆ มีที่ยืนหยัดมั่นคงในจวนอ๋องแห่งนี้แล้ว อิ๋นหลิ่วพูดยิ้มๆ ว่า วันเกิดของชางเต๋อกงในเดือนหน้า รอหวางเฟยไป ดูซิว่ายังมีใครกล้าเหิมเกริมได้อีก เมื่อมู่จิ่นคิดถึงเรื่องและคนของจวนชางเต๋อกงที่น่าหนักอกหนักใจแล้ว สีหน้ายินดีก็เบาบางลงหลายส่วน ก่อนถอนหายใจแล้วพูดว่า ขอเพียงท่านอ๋องทรงดีต่อหวางเฟยดังเช่นสองวันนี้ เช่นนั้นจวนชางเต๋อกงก็ไม่มีใครกล้าไม่เคารพหวางเฟย จวนชางเต๋อกงนั้นจะสูงศักดิ์เกินกว่าจวนอ๋องไปได้อย่างไร เพียงหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นหวางเฟยจะไม่ทรงกำเริบนิสัยทื่อมะลื่อเช่นนั้นแล้วปล่อยให้คนจวนนั้นทำร้ายความสูงส่งไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียงเรื่องชายาสุดรัก เป็นไงกันบ้างคะสนุกไหม ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนิยายเสียงของแอดมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ ผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของแอดสามารถสนับสนุนผ่านทาง QR Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ หรือจะโอนเข้าทางบัญชีธนาคารกสิกรไทย 0981800397 ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ